โอเคนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเทคนิคลงมูชินนะครับ ภายใน 1 นาทีนะครับ เพื่อที่จะเอาความสำเร็จตัวนี้นะครับ ได้คะแนนความสำเร็จ 25 แล้วก็ได้
또 다 른 나 라 나를 꺾을 수 있겠 는가?
ฉายาเท่ๆนะครับ
증명해봐.
ก่อนอื่นเลยเทคนิคแรกก็คือเราจะต้องตีมูชินเนี่ยพยายามให้มูชินอยู่ตรงกลางนะครับ เพื่อที่เราจะได้กด Z ได้อย่างต่อเนื่องนะครับ Z เราจะได้ไม่เสียนะครับ เพราะว่ามันมี skill warp ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเราตีไกลๆเนี่ย แล้วมัน warp มาแถวๆนี้แล้วเรากด Z เพื่อจะโจมตีนะครับ มันจะ เสียเวลานะครับ เพราะเดี๋ยวพอมันจะ ulti แล้ว warp กลับไปตรงกลางเนี่ย Z ของเราจะเสียเปล่านะครับ อันที่สองก็คือ สำหรับสายตีไกลแล้ว พอมันกด ulti เนี่ยเราต้องยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งมันจะทำให้เราไม่โดน ulti 2ครั้งแรกนะครับ แต่ว่าครั้งสุดท้ายเราจะโดนนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะใช้ Q หรือ E หลบก็ได้นะครับ การตีตรงนี้จะทำให้เราตีได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ที่เหลืออยู่ที่การ combo ของเราครับ มาลองดูกันเลย
또 다른 나라 나를 꺾을 수 있겠는가? 증명해봐. 떠올려라 너의 복수심을.
ตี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 
그때의 고통 다시 떠올려주마. 그때의 고통 다시 떠올려 주마.
ตีไปเรื่อยๆครับ ตีไปเรื่อยๆ โอ้มันแหลกอะครับ ผมจะทันไหมเนี่ย
저항하라. 그때의 고통 다시 떠올 려주마.
อ้าว มาตรงนี้เฉยเลยนะครับ ก็ดีนะครับ อ้าว กดผิด โอเคนะครับ 59 วินาทีเห็นไหมครับ
계 속 어둠 을 거부할 테 니.
ว่าไงครับ ว่าไง 83 ครับ เห็นไหมครับ 59 วินาทีนะครับ โอเคนะ เมื่อกี้ผมพลาดไปนิดนึงด้วยนะครับ ถ้าไม่พลาดก็จะเร็วกว่านี้นะครับ
이것이 너의 답이냐?
เห็นไหมครับ ก็ไม่ยากนะครับ ก็คืออย่างที่บอกครับ เริ่มแรกมาแล้วก็ตีให้มันอยู่ตรงกลางใช่ไหมครับ
하지 만 포기하지 않겠다.
ตีให้มันอยู่ตรงกลางก็เหมือนที่ผมล่อมันมาตรงแถวๆนี้ครับเพื่อกด
빛 이 사 라지면 어둠 이 오 는
Z ได้อย่างต่อเนื่องนะครับ อย่างที่สองก็คือ
기다 리겠 너의 마 음 속.
นี่เราต้องยืนตรงนี้ครับ ยืนตรงนี้ แค่นั้นเองครับ แล้วที่เหลือก็อยู่ที่การ combo กับการรีบ damage ของเราล้วนๆเลยนะครับ เนี่ยผมก็ดำ damage 10,000ต่อวินะครับ ก็ต้อง10,000ต่อวิขึ้นนะครับ ถึงจะทันนะครับ โอเคนะ ก็ ขอให้โชคดีครับ กับการลงมูชินภายใน1นาทีนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้แหละครับ ไม่น่าจะมีอะไรเยอะกว่านี้แล้ว ก็ เดี๋ยวคลิปหน้า จะเป็นคลิปอะไรดีอ่ะอาจจะเป็น speedrun ของดันปู่นะครับ โอเคครับ มีอะไรสงสัยคอมเมนต์ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ